ฮะ
วิจู
ฟูจิอ่านี่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคาวากุจิโกะนะครับมีข้าวนะข้าวกล่องอ่ะ เอาขึ้นไปกินบนรถไฟได้นะ อ่ารถไฟเรามาแล้วนะครับนี่ ไปด้านนี้เห็นฟูจิเต็มๆเลย
Bm and Porsche
อ่าสวัสดีเช้าวันที่สามของการอยู่โตเกียวนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนครับ
วิจู
ฮะ
วิจู
ฟูจิอ่านี่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคาวากุจิโกะนะครับนี่เราโตเกียว White Pass ของเรานะที่เราไปรับที่สนามบินวันแรกนะ
ไปคุย
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟไปสถานี Shinjuku แล้วเราจะไปขึ้นขบวนพิเศษ Fuji Excursion อ่าโอเคแล้ว
เป็นรถรุ่นใหม่เหรอ
ใช่นั่งต่อเดียวถึงเลยครับจาก Shinjuku ไป คาวากุจิโกะ
เอาจิโย
อืมไปโอเคไปเดินทางกันเลยครับ
หนูหนูอยากไปนั่ง
นี่เรามารอรถไฟสายเดิมที่ เมื่อวานเรามารอนะ อันนี้จะเป็นสายประจำของเราเพราะว่าอยู่ ด้านหลังที่พักของเราเองใกล้ๆสายสีเหลือง เจ บี เนี่ยเดี๋ยวเราไปลง เจ บี ยี่สิบ สถานี Shinjuku วันนี้วันอาทิตย์นะเงียบมากเลยครับ แตกต่างจากวันปกติเลยนะที่จะมีแบบพนักงานญี่ปุ่นเยอะมาก ที่เขาไปทำงานกันอืม
まもなくいちばん線に各駅停車
เนี่ยบรรยากาศโล่งๆเลยครับ
三鷹行きが参ります。
เฮ้ยแต่นี้ก็ยังมีคนยืนอยู่นะ
浅草
มาขึ้นแล้วครับ
浅草橋。ご乗車ありがとうございます。
Porsche ชอบไหมครับนั่งรถไฟเยอะๆอันนี้เราได้นั่งรถไฟตลอดทริปเลยนะ
ชอบนั่งรถไฟแบบเท่ๆ
<laughs> หืม เบลลี่ชอบไหม
เบลลี่ชอบ
เบลลี่บอกเบื่อมาก
มันไม่ชอบรถไฟสีชมพู
เบลลี่ชอบรถไฟสีชมพูใช่หรอ อ่าตอนนี้เรานั่งรถไฟสายสีเหลืองอยู่ มาถึง Shinjuku แล้วครับ
新宿、新宿。
Shinjuku
ご乗車ありがとうございます。
ไปเดี๋ยวเราลงข้างล่างก่อน ไปเดี๋ยวเราต้องไปที่โน่นชานชาลาของ เก้าสิบอะครับ
เก้าสิบ
ชูโอไลน์ Limited Express ไปเดี๋ยวเราไปตามทางลูกศรเลย ไปครับนี่เรากระเป๋ามาด้วยนะ บายบายบายบุยเดินไปเลยค่ะ <laughs> เนี่ยวันนี้คนจะดูไม่ค่อยเยอะนะ
ใช่
นี่ขนาดช่วงเวลาประมาณ แปดโมงจะครึ่งละ ปกติเวลานี้คือคนแบบเต็มเลยนะ อันนี้เป็นวันอาทิตย์
แต่ก็ยังเยอะอยู่นะดูดิ
แต่จริงๆก็ยังดูเยอะอยู่
อ่ะ อ่าแต่ถ้าเราเป็นวันธรรมดาคือเดินกันแบบเป็นกับมดน่ะ
<laughs> เดินกันไม่ทันเขานะเขาเดินแบบรวดเร็วมาก ถึงแล้วนี่เก้าสิบครับ ชูโอไลน์ Limited Express ขึ้นเลย โอ้พี่เบมแข็งแรงครับเดินขึ้นบันได อะไรนะลูก
รถไฟความเร็วสูงเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่ความเร็วสูงครับอันนี้เป็นรถไฟขบวนพิเศษที่วิ่งไปคาวาเฉยๆแต่มันจะคล้ายๆไงที่นั่งแบบคู่ ยังยังยังไม่ถึงรอบของเรารอบของเราเก้าโมงนู่น เนี่ยตอนนี้มันเป็นขบวนรอบแปดโมงครึ่งอยู่ อันนี้ก็ไปคาวาเหมือนกันนะคันนี้ แต่ว่าของเรารอบเก้าโมง เราไปเดินเล่นข้างล่างก่อนก็ได้นะเพราะว่ารออีก เกือบครึ่งชั่วโมงอยู่กว่ารถไฟเราจะมา นี่เราไม่ลงไปข้างล่างแล้วนะกลัวไม่ทันขึ้นรถแต่ตรงนี้เขามีขายตู้กดน้ำแล้วก็ตรงนั้นมีมีข้าวนะข้าวกล่องอ่ะ เอาขึ้นไปกินบนรถไฟได้นะ ใครหิวเปล่าจะซื้อไปกินเปล่า อ่าพี่เบมไปดูดิพี่เบมจะกินเปล่า ต้องต่อคิวนะนี่มีคิวอยู่ นี่ป่ะมีข้าวข้าวหน้าเนื้ออยู่ป่ะ ใช่ไหม หรือจะเอาอันนี้
この列車は全車指定席です。
เอา
発車までしばらくお待ちください。
เอาอันนี้ไหมล่ะ
ご乗車には
เอาอันไหนก็ได้เอาอันนี้
乗車券のほかに指定席特急券が必要です。
อ๋ออันนี้นะ เอ่อทเวลทเวล ไปเดี๋ยวมาจ่ายตังค์ครับ
おはようございます。じゅうばん線に。
นี่ตอนนี้เรามายืนรอกันที่จุด ขึ้นตรง car หนึ่งนะ นี่ Fuji Excursion Car number one ถ้า car หนึ่งมันจะอยู่ใต้สถานีนะครับเนี่ย นี่ที่อาปาจองไว้ Shinjuku ไปคาวากุจิโกะ
ของเราจะ ของเราโรงแรมอยู่ในอยู่ในภูเขาฟูจิหรือว่าอยู่ตรงข้าม
ของเราโรงแรมที่จะไปนอนคืนนี้อยู่ริมทาง ริมทางไอ้ตรงทะเลสาบครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวป้าบอกก่อนอันนี้มันของเรามันเป็น Fuji Excursion แปดสิบเอ็ดนะคันที่ number แปดสิบเอ็ด อันนี้ของป้าป๊าจองมามันจะเป็นแบบ จองมาผู้ใหญ่สามแล้วก็เด็กหนึ่งก็คือ Bm อ่ะ เด็กหนึ่งแต่ของ Porsche กับเบนลี่อ่ะไม่ได้จองนะเพราะว่ายังเด็กอยู่ครับก็นั่งตักเอาหรือว่าจะจองก็ได้แต่ก็ต้องเสียตังค์ อ่าทีนี้เราเลยให้น้องๆมาแทรกกลางระหว่างสองคนครับ โอ้ โอ้โหใส่ดีๆใส่ดีๆเดี๋ยวลมพัด เนี่ยเราจะนั่งคล้ายๆรถคันนี้นะ อ่า เดี๋ยวเรารอคันของเรามาครับ อ่ารถไฟเรามาแล้วนะครับ นี่ สายพิเศษ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันนะครับ นี่ฟูจิ
後ろより
แปดสิบเอ็ด
いち号車
ขึ้นเลย
はちじゅういち号富士山河口湖行きとなっております。
อ่านั่งเลยครับของเรา สิบกับเก้านะ พี่ Bm นั่งกับนี่พี่ไก่น้องเบลลี่นะ พี่ Bm เดี๋ยวค่อยกินก็ได้จะกินเลยอ่ะ เอากระเป๋าเป้ออกก่อนก็ได้ครับ อ่านี่เราขึ้นคันถูกนะ Fuji Excursion แปดสิบเอ็ด เนี่ยเข้ามาตรงประตูจะมีที่วางกระเป๋าอยู่นะของกับของเราใบสีเหลือง ด้านบนก็มีที่วางสัมภาระ เฮ้ย Porsche เยี่ยงที่นั่งอ่า
ให้ไปมานั่งไหนเนี่ย นั่งแค่นี้
โอ้ป๊าป๊าตัวจิ๋วเหรอนั่งแค่นี้นี่นะตรงนี้จะเอาวางแขนพับขึ้นพับลงได้นะ อ่าเดี๋ยวป๊านั่งตรงนี้แหละ นั่งสามคน นี่อันนี้ก็นั่งสามคน เดี๋ยวเราจะยิงยาวไปถึง Kawaguchiko เลยนะ Porsche อันนี้เราใช้เวลานั่งประมาณเกือบประมาณสองชั่วโมงอ่ะไปถึงนู่นประมาณสิบเอ็ดโมง
โอเคไหม สองชั่วโมง
อ่านี่ Porsche เอาโต๊ะออกมานี่กินข้าวได้นะอ่าแล้วก็ใส่น้ำ
มีอันนี้ด้วย มีที่ใส่ แล้วก็นี่
อืม แต่มันเลื่อนไม่ได้ใช่ไหมพับลงมาได้อย่างเดียว อ่าแล้วก็ล็อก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  ล็อกตรงนี้ครับ อืม โอเคพาป๊าไปนั่งแล้วเดี๋ยวรอรถไฟออก รถไฟไปแล้ว Porsche ออกตรงเวลามากครับเก้าโมงสองนาทีนะ ไปเร็วเราจะไปฟูจิคุง
ทำไมทำไมน้ำหมุนเร็ว ทำไมเร็วจังล่ะ
อันนี้เพิ่งออกครับยังไม่ค่อยเร็วครับ นี่เราแลกที่นั่งกับพี่ Bm นะ ให้พี่ Bm ไปอยู่ข้างหน้า
โอ้ใช่นี่รถไฟสายอะไร
อ่านี่รถไฟสายสีเขียวยามาโนเตะไลน์มั้งครับอันนี้ ชอบไหม Porsche นั่งรถไฟแบบนี้กับรถไฟแบบธรรมดาตะกี้ที่เรานั่งอันไหนดีกว่า
อันนี้เท่กะ
ฮะ
อันนี้เท่กะ
อันนี้เท่กว่าใช่ไหมดีกว่าใช่ไหม
หัวเท่มาก
เออเขาบอกว่า Porsche ชอบหัวรถไฟมากเหมือนแบบตัวหุ่นยนต์เลยใช่ไหมอ่าหัวหุ่นยนต์ นี่ตรงนี้ตะกี้ตะกี้ป๊าเห็นอันเนี้ยมันมีที่แขวน
มันก็รถไฟ
แขวนร่มแขวนกระเป๋าอะไรได้แล้วก็มีม่าน อ่าม่านปิดได้ด้วย
อย่า
นี่แต่เราจะดูวิวครับ นี่ตอนนี้เราถึงภูเขาฟูจิแล้ว สวยไหม Porsche สวยมากเลยใช่ไหม พอ
เมื่อกี้นอนหลับ
เมื่อกี้ Porsche หลับเลยนี่ตื่นมาอีกทีเห็นภูเขาฟูจิเลย สวยปะสวยเนาะ
ต้นไม้เขียว
ไม่รู้ว่าเราไปถึงพวกซากุระจะยังเหลืออยู่เปล่านะ อ่าถึงแล้วเมื่อยไหมพี่บีสองชั่วโมง นี่ ถึงคาวากุจิโกะแล้ว ป้ายลงแล้วครับ
券を回収しております。
ป้ายลงแล้วอุ๊บ
お手元までご用意ください。アイシーカードと紙の乗車券を組み合わせて。
ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในไป นี่มองไปด้านนี้เห็นฟูจิเต็มๆเลย
请在右侧票价槽缴费。J R 东京市区内旅游票者请直行。
อ่า นี่เดี๋ยวเรารอข้ามทางรถไฟนะเข้าไปในตัวสถานีนะครับ
ご乗車ありがとうございました。
นี่ใครมาถึงก็ถ่ายรูปคู่กับรถไฟพร้อมฟูจิเลยเนี่ย
終点河口湖、富士河口湖温泉郷です。
สวยมาก
改札口にて乗車券を回収しております。お
ไป เข้าสถานีแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรบัตร two day pass ก่อนบัตรสองวัน แล้วเราจะเอาแบบ นั่งกระกระเช้าด้วยเนาะกับเรือครับไป นี่เดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวคิวยาวมากครับ ไปต่อด้านโน้นเลย นี่ราคาตอนตั๋วตอนนี้นะครับปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะซื้อตอนนี้ อ่าเราจะเอาแบบกระเช้ากับนั่งเรือด้วยครับ สองพันแปดร้อย เยนนะผู้ใหญ่เด็กก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อย เยน นี่ อยู่ตรงนี้